สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอ้อยพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือ LK 92-11 หรือที่เรียกกันว่า LK 92-11 นะครับ จากเอกสารที่เราได้มาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง
ค่ะ ก็จะมาไล่เรียงดูกันไปทีละส่วนนะคะ ตั้งแต่ที่มาเลย ลักษณะเป็นยังไง ผลผลิต ความทนทานต่างๆ ค่ะ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ ของพันธุ์นี้กัน
ครับ งั้นเริ่มกันที่มาที่ไปก่อนเลย LK 92-11 เนี่ยเขาว่าเป็นลูกผสมระหว่างแม่ K84-200 กับพ่อ E เฮียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็คัดเลือกพันธุ์กันในพื้นที่ขอนแก่นเลย ดูเหมือนจะเน้นพัฒนาสำหรับพื้นที่นั้นๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ การที่เขาคัดเลือกแล้วก็ทดสอบในพื้นที่จริงเนี่ย ก็แสดงว่าเขาอยากได้ลักษณะที่มันตอบโจทย์ตรงนั้นจริง ๆ ค่ะ ในเอกสารก็ระบุชัดเจนเลยนะคะว่าเหมาะกับพื้นที่ชลประทาน ดินนี่ก็ควรจะเป็นดินร่วนหรือดินร่วนปนเหนียว
อืม ครับ แล้วเรื่องช่วงเวลาปลูกล่ะครับ มีแนะนำไว้ไหม
มีค่ะ เขาแนะนำว่าควรจะปลูกช่วงต้นฤดูฝน หรือว่ากลางๆฤดูฝนไปเลย อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญเนาะคะสำหรับเกษตรกรวางแผน
ใช่เลยครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด คือผลผลิต
ค่ะ
ตัวเลขที่ให้มานี่ 16-18 ตันต่อไร่เลยนะครับ แล้วก็ความหวาน CCS ก็ 13-14%
อือหือ
ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ตัวเลขนี่จัดว่าสูงน่าพอใจเลยนะคะ แล้วแถมต้นยังสูงใหญ่ด้วยตั้ง 2.5 ถึง 2.8 เมตรน่ะ
โห สูงเหมือนกันนะ
ค่ะ สูงทีเดียวแล้วก็ระยะเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ ประมาณ 12-15 เดือน
อืม อืม
จุดเด่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็คือ เขาบอกว่าโตเร็วปานกลางถึงสูง ลำต้นค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตรงดีค่ะ
ครับ
และที่สำคัญเลยคือ ลอกกาบใบง่าย อันนี้เกษตรกรน่าจะชอบนะคะ ช่วยลดแรงงานไปได้เยอะ
อ๋อ อันนี้ดีเลยครับ ประหยัดแรงงานไปได้
ค่ะ ส่วนเรื่องการไว้ตอก็ถือว่าทำได้ดีปานกลางค่ะ
ฟังดูแล้วข้อดีเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งผลผลิต ความสูง การจัดการง่าย แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย พันธุ์ที่เด่นๆ แบบเนี้ยอาจจะมีเรื่องที่ต้องระวังบ้าง พวกโรคหรือแมลงศัตรูพืช พันธุ์นี้เป็นยังไงครับ
ประเด็นนี้ก็สำคัญค่ะ ในเอกสารเขาระบุว่าต้านทานโรคแส้ดำได้ดีเลยนะคะ
อ๋อ โรคแส้ดำนี่คือไอ้ที่มันเป็น
ใช่ค่ะ ที่ยอดมันจะเป็นสีดำๆคล้ายๆแส้อันนั้นทนได้ดี แล้วก็ทนโรคใบจุดเหลืองกับโรคใบขาวได้ปานกลาง
อืม ปานกลาง
แต่ว่า มีจุดที่ต้องระวังค่ะ คือเขาบอกว่าค่อนข้างอ่อนแอต่อหนอนกอ
หนอนกอ
ค่ะหนอนกอที่ชอบเจาะลำต้นนะคะ แล้วก็เพลี้ยแป้งด้วยที่มาดูดน้ำเลี้ยง
อ๋อ อ่อนแอต่อหนอนกอกับเพลี้ยแป้ง ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่า มันเป็นการแลกเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ได้ผลผลิตสูง ได้ความหวานดี แต่ก็ต้องมารับมือกับความเสี่ยงเรื่องหนอนกอที่อาจจะมากกว่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่า ลักษณะบางอย่างที่มันส่งเสริมผลผลิตเนี่ย
อืม
มันอาจจะไปทำให้ความต้านทานต่อศัตรูพืชบางอย่างลดลง
อืม
การเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่น อย่างที่เคยมีข้อมูลของ LK 91-57 ที่อาจจะทนหนอนกอได้ดีกว่า แต่ผลผลิตก็น้อยกว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาค่ะ
ครับแล้วในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยการที่มันอ่อนแอต่อหนอนกอ มันสร้างปัญหาหรือว่าเพิ่มต้นทุนในการจัดการให้เกษตรกรมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเทียบกับการเลือกปลูกพันธุ์ที่อาจจะทนกว่า แต่ผลผลิตน้อยลงหน่อย
อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของเกษตรกรเลยค่ะ ต้องประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ตัวเอง ว่าปกติแล้วหนอนกอระบาดรุนแรงแค่ไหน แล้วก็วิธีการป้องกันกำจัดที่เรามีเนี่ยมันมีประสิทธิภาพพอหรือเปล่า ถ้าเราจัดการได้ดี มีระบบที่ดี ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย มันอาจจะคุ้มกับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเยอะก็ได้
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่ถ้าการจัดการเราอาจจะยังไม่ดีพอ หรือว่าปีนั้นหนอนกอระบาดหนัก ความเสียหายมันก็อาจจะเยอะ จนทำให้กำไรหดหายไปได้เหมือนกันค่ะ มันคือการชั่งน้ำหนักความเสี่ยงกับผลตอบแทนจริง ๆ
ครับ ชัดเจนเลยครับ ทีนี้ถ้าดูจากภาพประกอบที่ให้มา พองจะมีลักษณะภายนอกหรือลักษณะทางกายภาพอะไรที่มันชัดๆ ที่ช่วยให้เราจำแนกพันธุ์นี้ได้แม่นยำขึ้นไหมครับ
มีค่ะ มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ช่วยได้ อย่างเช่นตาอ้อย เขาบอกว่าจะเป็นรูปไข่
รูปไข่
ค่ะ แล้วก็ขอบกาบใบตรงส่วนที่มันติดกับลำต้นนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็มีขนด้วยนะคะ
อ๋อมีขน
ส่วนลิ้นใบที่เป็นแผ่นเล็กๆ ตรงรอยต่อใบกับกาบใบ อันนั้นจะเป็นรูปโค้งมน แล้วก็มีขนเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
รายละเอียดพวกนี้ก็เหมือนเป็นลายเซ็นของพันธุ์นี้นะคะ ช่วยยืนยันได้
เข้าใจแล้วครับเพราะเห็นภาพเลย สรุปแล้วก็คือแคร์92-11 เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ จุดเด่นชัดเจนคือผลผลิตสูง ความหวานดี เหมาะกับพื้นที่ที่มีน้ำมีชลประทาน การจัดการก็ดูไม่ยากเท่าไหร่ลำต้นตรงลอกกาบง่าย
ค่ะ
แต่ก็มีความท้าทายสำคัญรออยู่ คือเรื่องการป้องกันกำจัดหนอนกอกับเพลี้ยแป้งที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ประเด็นที่อยากจะฝากให้คิดต่อกันไปนะคะ ก็คือว่าการที่เราเลือกใช้พันธุ์อ้อยที่ให้ผลผลิตสูงๆเนี่ย มันก็มักจะมาพร้อมกับความจำเป็นในการบริหารจัดการความเสี่ยงที่อาจจะสูงขึ้นตามไปด้วย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องศัตรูพืชต่างๆ คำถามสำคัญก็คือ เราจะหาสมดุลตรงนี้ได้ยังไง ระหว่างการดึงศักยภาพผลผลิตสูงสุดออกมา กับการจัดการความเสี่ยงพวกนี้ ในสภาพแวดล้อมที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
อืม
เพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์สูงสุดจริง ๆ แล้วก็มีความยั่งยืนในระยะยาวด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณากันต่อไปค่ะ